ใส่เกลือแล้วก็ ย่างตรงนี้เลยนะคะ นี่ ย่างกินร้อนๆนั่งตรงนี้เด้อนั่งดูเด้อ
เออ
เออ
ป้าหยังนั่น
ปลาหยังนี่ปลาขาว
น้องปลาขะแยง
ปลาขะแยงจะจับด้วยหนู
ปลาขะแยงได้
โอ้
เอามา
มาเร็วป๊าป๊าวิ่งป๊าป๊าวิ่ง
มา
เร็วป๊าป๊าวิ่ง อันนี้ข้าวใกล้สิได้เกี่ยวแล้วเอาของป๊าป๊าเนี่ยเอาไป เร็ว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 
แล้วก่อน
แล้วก็น้ำลำไยให้ป๊าป๊าก่อน โอเคไปเลยฮะ
I think
กำลังจะกินข้าวกันนะ อยู่ที่สวนนะคะ แตกสดๆเลย แล้วก็แม่จ๋าทำเสร็จแล้วนะคะออกปลาซิวนี่ ใส่ขมิ้นลอยพริกลูกโดดนะคะ เดี๋ยวปลาซิวอ่าวตัวใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวให้เบิง เดี๋ยวจะไปดูน้ำมูลก่อนนี่ปลาซิวนะคะปลาซิวอ่าว แม่จ๋าหมกแบบน้ำเอาจอใส่ผักขะแยงเนาะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาแกงหอย แกงขี้เหล็กโอ้ปะปะปะขึ้นรถขึ้นรถตาไปแล้วเร็วเร็วเร็วเอาเน็ตไปด้วยลูก
ก่อน ไปไป
ไปละซาเล้ง โอ้ป๊าป๊าจะเดิน
รอก่อน
ป๊าป๊าเดินเราขี่รถกับ
มามารอก่อน
เราขี่รถกับตาพันดีกว่า
Mama, come on, you can
สตาร์ทได้ปะล่ะ โอ้ตาพันซิ่งเลย อ๋อ
I think someone mouse is better.
อือฮะ ไปเลยไปเลย
I ตกเนี่ย
ป๊าเดินไปแล้วนู่น
ไอตกปลา
ไอตกปลาตกได้เลย มีปลาปะเยอะ
ไอ้แนวตก
โป้ไปแล้วนู่นโป้ไปแล้ว
เอามา
มาเร็วป๊าป๊าวิ่งป๊าป๊าวิ่ง
เ
เร็วป๊าป๊าวิ่ง อันนี้ข้าวใกล้สิได้เกี่ยวแล้วเอาของป๊าป๊าเนี่ยเอาไป เร็ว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 
แล้วก่อน
แล้วก็น้ำลำไยให้ป๊าป๊าก่อน โอเคไปเลยฮะ
I think Ba follow us, Mama.
โอเคหมาชื่ออะไรนี่ ฮะ บอลูหมาชื่ออะไรหนูโป้ หมาหนูชื่ออะไรโป้ปีโป้เหมือนกันโอ้ อันนี้ชื่ออเล็กคนนี้ชื่อปีโป้ โอ้มูลบ้านเราสวยจังเลยนี่
โอ้มาสวย
มันสวยมาก
มา
โอ้พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ
โอ้ตกเลย
มาเร็ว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  โอ้หมานบอ เอามาจากปิ้งแน่
โอ้ยเอาปลาปิ้งไหมโอ้ยโดน
เอาอีหลีด้วยนี่
อ่ะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าจอดก่อนเบากันก่อน
มามาว่าพี่ซี
ไปดูปลาเลยเร็ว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  ลุงเพิ่นสิวานแหเพิ่นมาวานขึ้นมาเมื่อกี้เขาเอาไปหมดแล้วนะคะปลาขาว ไปปิ้งกินห่อนๆกินกับตำบักฮุงอ่ะเออตำแจ่วปลาแดกอ่ะแซ่บ มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วกำลังแต่มาได้กิน อยากกินปิ้งปลานี่ไหมดูอเล็กมามะหน้าผากโนไปเดินชน เอไปนั่งเรือน้ำแนวบ่ได้ตี เอามาดูมาดู โอ้สวยมากเลยเนี่ย นี่ สวนของเราก็อยู่ตรงนู้นนะคะ นี่ มาเลย
คุณน้ำมูล
โอ้น้ำมูลสวยแท้นี่ อันนี้อย่างนี่ ของใครนี่
ของยาย
โอ้ยสวยมากเลยคือได้ทีสวยแท้คือได้ทีงามแท้
ไดโนเสาร์อย่างเหนือ
โอ้ไดโนเสาร์อะไรเนี่ย
กรอบอย่างเหนือ
ไดโนเสาร์อะไรเนี่ยโอ้โห
What happened to here, Mama? Mama, look what happened, Mama.
ฮะ
Here, red here.
<laughs> น้องทาลิปสติก ไปซอกลิปสติกไข่บูมาทา ไปแห่สนุกบอมวนบอได้เต้นบอไปแห่นาค
Huh?
ไปแห่นาคได้เต้นบอหนูได้เต้นบอไปแห่นาคกัน ฮะ เดี๋ยวเบิ่งลุงวันแห่ก่อน
One.
เอาหนึ่งสองสามเด้อบ้านแห่บ้านแห่
มา เอาตกนะ
หนึ่งเอา <laughs> เอาไปวานนั่งผุน <laughs> อันนี้เตรียมพร้อมซื้อๆกลับมาจังมาเบิ่งป่าเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าจะข้าวก่อน
มาตายอ่ะ
ป้า เออไปดูนาตรงนี้นี่
ป๊า
ไปด้วยมามาไปด้วย
มาก่อน
ไปดูนา
อย่าคืนเยอะไปพุ้ย
ข้าวนาปังก็จะดีเกี่ยวหรือยัง
นั่งดี
โอ้โห บักคีบักคี
ปิโป้ปิโป้ใครนี่ลูก ฮะ ปิโป้ ใครคะ ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไรนี่ คนนี้ชื่ออะไร จำได้บ่ เอิ้นป้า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 เมิดมือ
โอ้ลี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 อันก็ตกปลา
นี่เด
ไม่เราตกปลา
มองไปก็เห็นบ้านเราอยู่ตรงนี้นะคะ ไปเลยลูก เดี๋ยวรอก่อน รอปลาก่อน
เราจะได้ไฟกู
ไปดูวะมีไหม ฮะ
เทศบาลก็ถามนายกวินัยก็ว่า
โอ้
เลี้ยงขอไปแล้ว
ปลามาแล้วปลาอยู่นู่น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 กำลังเทปลาอยู่ เดี๋ยวรอดูปลากันนะคะ ไปใส่ ไปยังบ้านบ่กินข้าวตี เอาข้าวเหนียวมาให้ในเด้อสัน กินบ่กินข้าวเหนียวบ่ตา เออเอาข้าวเหนียวมาให้ตากินกับปนในเด้อ ตาลก็ไปแล้วบ่ตาล พี่ตาลไปแล้วนุ่น
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปนี่ก็ได้บ่
ได้
ไปขึ้นทางไหน
อ้อมมองกระท่อมเดี๋ยวไป
ข้างสวนยายปึกนี่นะ โอ้ สะดวกสบายดีแท้
ทำไรหรอ
เออ ทำอะไรเหรอเออ เอาตกน้ำด้วยน่ะนะ
น้องโอ้ตกเด้อบ่สบ่หับเด้อ
ดินดูดได้ลูก
เบิ่งหลานเด้อเบิ่งหลานเด้อไอ้พี่ปูมัน
ดินดูดได้นั่น
น้องอย่าลงเด้อน้อง
ปลานักเลงพอปลา ชื่ออะไรนี่คนหาปลาเนี่ยชื่ออะไรลูกโป้รู้ไหม ซื้อหยังซื้อไว้จากไหนบอกแน่ โป้
แล้วนี่
แล้วคือเราในแป้งมาเก็บป่า
โอ้
เดี๋ยวง่ายหยุดไล่
เอาแป้งไปเก็บปลาไปดูปลา
เอา
โป้หนูจะจ
มาดิเอา
มขี้โคลนนั่นแหม่ โป้
เอ๊ะ
ปลาเลย
คน
ลุงโซน
นี่ยาว ขึ้นไม่ได้แต่แค่กันตัวไป
ไม่แค่ใส่
นั่นแหละ
ขึ้นไปนั่งนั่นนะเออนั่นน่ะโอ้โห
ไม่ค่อยใส่
โอ้
ไม่
เช้านี่เห็นไหมนี่
อ่า
เช้านี่
ไม่
เอามาปลดซอยปลดซอยลุงโซนก่อนเร็วๆเออมาช่วยเออจมป่ะนี่
ไป ไม้กูให้เป็น
ลงลงลงอย่าลงอย่าลงอย่าลงยันเหยียบเล็กเล็กเศษเล็กไหลเศษเล็กไหลโอ้
ลมไม่ลง
ไม้กูเป็น
ยอะไร
เออยืนตรงนั้นยืนตรงนั้น
กู
ส่วนเล็กมันไหล
โอ้ยจะเป็นอยากเบิ่งอยากนี่
เอาน้องเจ็บน้องจับระวังปลายิง
น้องมานี่ยืนมานี่
น้องระวังปลา
หนูยืนมานี่
เอาใส่นี่ใส่นี่โอ้
เอา นี่หน่อยก็อยากเบิ่งเอามา
เอ๊ะ
เอามาเร็วเอาเห
พี่ปู่จับมันเลยมันยางบ่ค่อยเลย
ยียบมาลูกเหยียบมาลูก
นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆเออนั่งลงดี
เออเหยียบมา เออ
น้องวาง
นั่งลงเออนั่งลงนั่งลง
นั่งตรงนี้เด้อนั่งดูเด้อ
เออ
เออ
ป้าอย่างนั้น
ระวังว่าหลานจับปลากระแยงกันล่ะ
ปลาหยังนี่ปลาขาว
น้องปลาขยง
เออ
ปลาขยงจะจับเด้อหนู
ปลากระแยงเลย
น้อง
โอ้
เอ๊ะคือปล่อยเอาไปปล่อย
ปีฮ้อนๆ ปีฮ้อนๆโอ้เจียว
ปิ้งกัน เอ๊ะ
โอ้ตกใจ
อเล็กปล่อยลงน้ำแล้ว ปลาดิน
ไอ้ ปีฮ้อนๆมันเฮ็ดเจียวพริกดิบ
แมนเจ้า
มัน
มะนาวบีบ
ปลาแดกเนาะ
ไอ้
เปรี้ยวๆ
กินกับผัก ไม่เอาลูกพี่โป้หนูจะตกน้ำจับไว้ก่อน
นี่ พี่พ่อ พี่พ่อ
หนัง
อยู่ซื่อๆ
ยัง
น้องเดี๋ยวมันตกน้ำเลย
ไอเล็กมันไอเล็ก
อเล็กอเล็กอย่าปล่อยปลาลงน้ำลูก
อันนี้ก็คุณพระอยู่ด้วยนะปล่อยลูกปล่อยปลาละ
อยากจับ ปลาดิน
ตกไก่
ปลาดิน
นู่นนู่นนู่นอเล็ก
อือหือ ปลาดินปลาดิน
ไม่ใช่ปะ
แบบนี้จะลุงนี่ล่ะ
ปิ้งแบบฮ้อนๆปิ้งท่าเกลือเนาะกินกับ
รถไก่เรา เออ
แจ่วปลาแดกโอ้สุดยอดผัก
เดี๋ยวบึ้ง
สุดยอดเลย
กระโดนเนาะ
เดี๋ยวพี่จะลุงนี่นะหาให้ผู้เฒ่ากินลงไปบ่ได้
อือหือ
ได้ปลาเสียก็ไปให้ได้นกได้หนูอยากได้ยังเราก็มาบอก
กันนั่นตัวเราไปบ่ได้ละเบิ่งแน่
ไปบ่ได้แล้ว
หลานน้อยผู้เดียวกัน
บ่เฒ่าบอกบ่ต้องเศร้าไปรักษาเศร้าเศร้า
เบิ่งนี่ อืม
ยาการรักษาแล้วเก็บเป็นตื่มเสียยุด
ป้าปา
เนี่ยลังเฉยๆ
มาดูปลาป้าปา
วางเฉยๆระวังมันหล่น
ปลา
บอกป้าปามาดูปลาแล้ว
ลงไปในน้ำ
มาดูปลา
มาดูปลาป้าปา ปลาเยอะเลยป้าปา
น้ำบ่ดิ
อยู่
หืม
ประเทศเหรอ นาง
หืม
ประเทศไหน
ออสเตรีย
เอ๊อยู่รัฐไหนวะพี่สาวเขาก็อยู่ออสเตรเลียแล้วล่ะ
โอ้ยออสเตรเลียกับออสเตรียคนละอัน
เนี่ย
เราอยู่ ออสเตรเลียแมนอยู่อันนี้ทั้งนี้อยู่ยุโรป
อยู่ยุโรปเสีย
แมนคนละ
โอ้ คนละเลย
ทวีปเลยแมน
คนละทวีปเลย
เรามาเรื่อยบ่
บ่ได้มาค่าบินแพง
เงียบเลย แล้วบ่มาโดดเลยเด้เนาะ
ครับ โอ้30 ปี40 ปี้
โอ
ตั้งแต่ ตัวเขายังหน่อย
เอา ไอตัวเล็กก็เล่นน้ำแล้วบัดนี้ลงน้ำแล้วแม่แป้งตีได้นี่
โอ้ยา
โอ้มาแม่
มาลองตีน
ไม่แล้วไม่แล้ว
โอ้ล้างตีน
ไม่แล้ว
ล้างขี้ตมบอก
เอาหนู ระวังระวังระวังปล่อยมันปล่อยตายหมดแล้ว
ไปแล้วพอแล้วลูก
มันเกิด
เออนั่นเอาโอเคพ่อได้ปิ้งแล้ว
โอเค
ไปวานต่อมืดขึ้นเลยตื่นคือกลับบ้านอยู่นี่
ขึ้นเด้ขึ้นเด้
มืดขึ้นเลยตื่นคือกลับบ้านบ่
ว้าเขาบั่นเขากินน้ำมันก็ว่ากี่ขันปีก่อน
ไป
ไปน้อง
ไปเฮาจะเอาไปปิ้งกินนอนๆแนวกินก็เฮ็ดเต็มอยู่
จะสั่นตัว
เอาเดินดีๆลูก
น้ำ
ป่นแมงดา ต้มไก่บ้าน แกงขี้เหล็กใส่หนังใส่ใบชะพูใส่อหย่างล่ะใส่ผักขา อันนี้ออมปลาซิวอ่าว ต้มปลานิลใส่ผักขะแยงใส่มดแดงนะคะ อันนี้
โอ้ยมามา
สมผักกาดหิน อันนี้คือดอกกระเจียวอันนี้ดอกกระเจียวลูก บะเขือหืน ยอดอีลำ อันนี้อะไรอันนี้ปลาอันนี้ปลายังไม่สุกเดี๋ยวมาม่าจะปิ้งลูก ยอดอีลำแล้วก็อันนี้อย่างนี้ผักปัง ผักใส่ถั่วแล้วก็ อันนี้คือผักติ้วนะคะ กำลังจะกินข้าวกันนะอยู่ที่สวนนะคะแตกสดๆเลย <laughs> แล้วก็ได้ปลาแม่จ๋าจะ ใส่เกลือแล้วก็ ย่างตรงนี้เลยนะคะนี่ย่างกินร้อนๆอะไรลูก โอเคเดี๋ยวมาม่าย่างก่อน อ่ะกินเลยกินเลยเด้อกินไปเรื่อยๆและอันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านนอกของแม่จ๋าเองค่ะพี่น้องซึ่งก็มื้อนี้แม่จ๋ามีโอกาสได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ลูกสู่หลานสู่พ่อสู่แม่กินเนาะแล้วก็ กินกันง่ายๆแบบนี้นะคะบ้านๆแล้วก็อยู่ริมฝั่งมูลนะคะบรรยากาศดีดีพระอาทิตย์ตกดินก็สวยค่ะบ่หาแต่ไปเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินอยู่ริมทะเลเลยค่ะอยู่ริมฝั่งมูลของเฮาพระอาทิตย์ตกดินก็งามเช่นกันนะคะจริงๆแล้วเฮาก็มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านอยู่หลังนึงนะคะก็เป็นบ้านดั้งเดิมเลยตั้งแต่ พ่อแม่เพิ่นสร้างนะคะตายายเพิ่นสร้างมาลูกหลานอยู่นำกันนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าทีนี้เพิ่นก็เลยแบบมีลูกมีหลานหยังแหน่เพิ่นก็เลยแบบว่าอยากออกมาอยู่สวนสองตายายเงียบๆหาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหยังประมาณแบบนี้นะคะเพิ่นก็เลยออกมาอยู่สวนตรงนี้ก็ออกมาอยู่หลายปีแล้วนะคะส่วนแม่จ๋าเองก็ไปๆมาๆค่ะบางเทื่อก็มานอนอยู่นี่แน่อยู่สวนแน่บางเทื่อก็นอนอยู่บ้านหลังเก่านะคะบ้านในหมู่บ้านแน่แล้วก็บางเทื่อก็จะไปอยู่บ้านในเมืองค่ะเพราะว่าแม่จ๋าเองก็มีบ้านอยู่อีกหลังนึงอยู่ในเมืองเนาะนั่นล่ะก็ประมาณนี้เนาะเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะท้ายคลิปนี้แม่จ๋ากะขอให้พรให้ FC ของแม่จ๋าทุกๆคนนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ